นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมีรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ แต่ก่อนการที่คุณจะได้รอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบนั้นใช้เวลานาน และต้องพบทันตแพทย์หลายครั้ง แถมยังต้องใช้เงินมากมายในแต่ละครั้งที่ต้องไปคลินิก แต่ในที่สุดปัญหาก็จะจบไป เมื่อเซนยุมได้เข้ามา เราได้ขับเคลื่อนวงการทันตกรรมด้วย smart technology เพื่อให้ผู้เข้ารับการรักษาทุกคนสามารถมีรอยยิ้มที่สวยตามที่ต้องการ โดยไม่ต้องยุ่งยาก เซนยุมทำได้ยังไงนะหรอ มาฟังกันว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการรักษาเราทำงานยังไง อันดับแรกเราจะทำการประเมินฟันของคุณ เพื่อระบุปัญหาที่เราจะช่วยแก้ไข เราสามารถทำได้แม้คุณไม่ต้องเข้าคลินิก แค่ถ่ายรูปฟันของคุณและส่งมาให้เรา ทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราจากสิงคโปร์จะทำการประเมินฟันให้คุณ ถ้าการจัดฟันใสเป็นทางออกสำหรับคุณ คุณก็สามารถเริ่มต้นการรักษากับเราได้เลย เริ่มจากการที่เราจะนัดทันตแพทย์ให้คุณเข้าไปปรึกษา เอ๊ะ แปลว่าฉันต้องพบทันตแพทย์หรอ ใช่แล้ว เพื่อให้ทันตแพทย์เข้าใจปัญหาได้อย่างดีที่สุด ทันตแพทย์จะเอ็กซเรย์ฟันพร้อมกับพิมพ์ฟันหรือสแกนฟันของคุณเอาไว้ เพื่อให้ทีมทันตแพทย์ของเราสามารถสร้างแผนการรักษาให้คุณ ถ้าหากคุณพอใจในแผนการรักษา เพียงแค่ยืนยันและชำระเงิน จากนั้นเราจะเริ่มสร้างรอยยิ้มที่คุณต้องการเลย ตอนนี้คุณก็น่าจะอยากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราแล้ว มันเป็นช่องทางการติดต่อที่เราใช้ติดตามผลตลอดการรักษา นอกจากนี้เรายังมี Customer Care Assistant คอยดูแลและมอบความสะดวกสบายให้คุณ ใช่แล้ว ทีมเซนยุมคอยดูแลให้คุณทั้งหมดนี้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปคลินิกบ่อยๆ อีกต่อไป หลังจากที่เราผลิตอุปกรณ์ด้วยเทคโนโลยีแบบ สาม มิติ คุณจะพบกับทันตแพทย์ของเราอีกครั้ง เพื่อลองใส่อุปกรณ์ แล้วเริ่มการเดินทางเพื่อรอยยิ้มที่คุณต้องการเลย คุณจะต้องใส่อุปกรณ์ของเราในระยะเวลา สามถึงสิบห้า เดือน ตามแผนการรักษาของคุณ ที่จัดฟันใสของเราจะเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณต่อจากนี้แล้วล่ะ อย่าลืมส่งภาพฟันของคุณให้ทันตแพทย์ของเราดู เพื่อคอยติดตามผลการรักษา ซึ่งแอปของเราจะเป็นช่องทางหลักในการดูแล เมื่อคุณใส่อุปกรณ์มาจนถึงชิ้นสุดท้าย ทันตแพทย์ของเราจะตรวจสอบเพื่อดูผลลัพธ์อีกครั้ง ไม่ต้องกังวลไป ถ้าคุณต้องใส่อุปกรณ์เพิ่ม เราจะส่งอุปกรณ์ให้คุณเอง ก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณอาจตื่นนอนมาพร้อมกับฟันที่สวยแล้วก็ได้ สุดท้ายนี้ รีเทนเนอร์ ใครก็อยากให้รอยยิ้มสวยๆ อยู่กับเราไปนานๆ ให้รีเทนเนอร์ของเราคงสภาพฟันของคุณให้สวยแบบนี้ต่อไป ไม่ต้องรอช้ากันแล้ว มาเริ่มการเดินทางเพื่อรอยยิ้มที่ถูกใจคุณกันเลย ตัวคุณในอนาคตจะต้องภูมิใจในผลลัพธ์ของเรา ส่งรูปภาพมาประเมินฟันกันเถอะ